ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลอสแอนเจลิส ไม่ได้เป็นแค่เมือง แต่คือสมรภูมิที่ร้อนระอุ ท่ามกลางสงครามเดือดระหว่างแก๊งค้ายาชาวโคลัมเบียและจาเมกา ตำรวจนายร้อยอย่างไมค์แฮริแกนต้องรับมือกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นรายวัน แต่ท่ามกลางความขัดแย้งของมนุษย์ มีผู้เล่นอีกหนึ่ง ที่มองความวุ่นวายนี้เป็นเหมือนสนามล่าชั้นดี มันมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า การพรางตัวที่สมบูรณ์แบบ และความโหดเหี้ยม ที่พร้อมจะฉีกร่างเหยื่อเพื่อเป็นของที่ระลึก และทุกคนรู้จักมันในฐานะนักล่าต่างดาวสุดอำมหิต แต่คุณเคยสังเกตไหมว่าภายใต้หน้ากากและสัญชาตญาณนักฆ่านั้น มันกลับมีกฎและเกียรติยศ ที่มันเนี่ยยึดถือยิ่งกว่าชีวิต คลิปนี้เราจะมาพูดถึงกฎเหล็กของ City Hunter ใน Predator ภาค สอง ที่ซ่อนอยู่ในทุกการล่าของมัน นี่คือ Code of Honor ที่แยกระหว่างนักล่าผู้มีเกียรติออกจากฆาตกรกระหายเลือด ไปเริ่มต้นที่ข้อแรกกันเลย หนึ่ง และเป็นพื้นฐานที่สุด คือความเท่าเทียมในการล่า Predator จะไม่โจมตีเป้าหมายที่ไร้ซึ่งอาวุธ หรือไม่แสดงท่าทีเป็นภัยคุกคามต่อมันอย่างชัดเจน มันไม่ใช่การฆ่าล้างบาง แต่มันคือการแข่งขัน เป็นเกมที่ต้องมีผู้เล่นที่สมน้ำสมเนื้อ แต่ตัวมันล่องหนได้นะ และบางคนก็จะแย้งว่าก็มันล่องหนได้มันโกงนี่หว่า ซึ่งผมนี่ก็มีคำอธิบายเนาะ อ่ะลองนึกภาพนายพรานชีวิตจริงเรานี่ เราก็ต้องใช้ปืนไปล่าสัตว์ใหญ่ใช่ไหม ที่เราเห็นชีวิตจริงอะเนาะ พวกนายพรานไปล่าอะไรนะสิงโตแรดช้างเงี้ย แน่นอนก็ต้องใช้ปืนเป็นอาวุธที่ดูทันสมัยเพื่อล่าสัตว์ขนาดใหญ่อะไรแบบนั้น ซึ่ง Predator เนี่ยก็ทำแบบเดียวกันไง ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเวลาล่ามนุษย์ และหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของกฎข้อนี้คือฉากสุสานนะครับ เมื่อเด็กคนหนึ่งยกปืนของเล่น มายิงไปยิงมาแล้วเห็นตัว Predator ล่องหนอยู่พอดี ตอนแรกคนดูคิดว่าโอ้โหเด็กนี่แม่งตายแน่ แต่สิ่งที่เราเห็นมาสแกนและพบว่าเอ้าเป็นแค่ของเล่นเด็ก มันจึงละเว้นชีวิตเด็กคนนั้นไปนะครับ แถมเด็กยังยื่นขนมให้ด้วย นี่คือฉากที่บอกเราทุกอย่าง ถ้าเป้าหมายเนี่ยไม่เป็นภัยคุกคามจริงๆ ก็ไม่ถือว่าเป็นเกมหรือเหยื่อที่ควรค่าแก่การล่า ฉากในรถไฟใต้ดินก็ยิ่งตอกย้ำกฎข้อนี้เข้าไปนะครับ Predator เข้าไปอยู่ท่ามกลางคนเป็นสิบๆคน แต่สังเกตไหมว่ามันยังไม่เริ่มฆ่าใคร จนกระทั่งเริ่มมีคนชักปืนชักอาวุธออกมา ทันทีที่เจอรี่และแก๊งอันธพาลชักอาวุธออกมา พวกเขาก็เปลี่ยนจากสถานะผู้โดยสารกลายเป็นคู่ต่อสู้ในสายตาของมันทันที ใครไม่มีอาวุธก็รอดไป ใครที่พร้อมจะสู้ก็ต้องถูกล่า นี่คือกฎที่เรียบง่ายแต่เด็ดขาดของมัน ดังนั้นกฎข้อแรกจึงเป็นการคัดกรองเหยื่อ มันแยกพลเรือนออกจากนักรบอย่างชัดเจน ซึ่งมันก็นำเราไปสู่กฎข้อต่อไปที่ซับซ้อนและน่าทึ่งยิ่งกว่าเดิม หลังจากที่จัดการกับเหยื่อติดอาวุธคนอื่นๆ ในรถไฟใต้ดินจนหมด Predator ก็หันมาเผชิญหน้ากับเป้าหมายสุดท้าย ตำรวจหญิง เลโอนาแคนเทรล ตามกฎข้อแรกที่เราบอกไปเนาะเลโอน่าก็เข้าข่ายเป็นเหยื่อที่สมบูรณ์แบบ เธอมีอาวุธ พร้อมจะสู้ แล้วก็เป็นภัยคุกคามต่อมัน ไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะรอดชีวิตไปได้ และนี่คือวินาทีที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ในจังหวะที่มันเนี่ยกำลังจะลงมือ มันจะใช้โหมดสแกนพิเศษ และมันก็เห็นอีกหนึ่งชีวิตหนึ่งอยู่ในตัวของเลโอน่า ปฏิกิริยาของมันก็น่าสนใจเนาะเหมือนกับว่ามันนั้นเกือบจะทำลายกฎศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเผ่าพันธุ์ตัวเอง การล่าผู้ให้กำเนิดอาจจะเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างร้ายแรง หรือไม่ก็นับว่าเด็กทารกเนี่ยนับว่าเป็นเหยื่อไม่มีทางสู้ด้วย ฉากนี้บอกกับเราว่า Code of Honor ของ Predator มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องใครมีปืน แต่มันเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของเหยื่อ การล่าคนท้องเลือดจะรวมถึงคนป่วยหรือคนที่บาดเจ็บสาหัส มันไม่น่าใช่ชัยชนะที่น่าภาคภูมิใจ มันไม่ให้เกียรติทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่า trophy ที่ได้มาอาจจะไม่มีคุณค่าใดๆ ในวัฒนธรรมของพวกมันเลย เพราะมันคือการเอาเปรียบ ไม่ใช่การแข่งขันที่ยุติธรรม กฎส่วนนี้เนี่ยแสดงให้เราเห็นถึงมิติที่ซับซ้อนของ Predator มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรสังหาร แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวัฒนธรรมและข้อห้าม และเมื่อมันคัดกรองเหยื่อที่ไม่คู่ควรออกไป มันก็จะมุ่งเป้าไปที่เหยื่อที่มันมองว่าท้าทายที่สุด ซึ่งนั่นคือกฎข้อต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเห็นแล้วว่า Predator เนี่ยจะไม่ล่าใครบ้าง ทีนี้มาดูกันว่าและมันเลือกจะล่าใครล่ะ คำตอบง่ายๆก็คือมันมองหาสุดยอดนักล่าของแต่ละพื้นที่เนาะ ในป่าดงดิบมาล่าหน่วยรบพิเศษที่เก่งที่สุด และในป่าคอนกรีตอย่าง L.A. เนี่ย มันก็มองหาจ่าฝูงของสงครามแก๊งที่กำลังดุเดือด เหยื่อกลุ่มแรกที่มันเลือกเนี่ยคือแก๊งค้ายาของเอลสกอร์ปิโอ และทำไมต้องเป็นคนพวกนี้ ก็เพราะตอนนั้นพวกเขาคือกลุ่มที่อันตรายที่สุด มีอาวุธร้ายแรงที่สุด และกำลังสร้างความเสียหายมากที่สุด ในสายตาของนักล่าเนี่ยมันคือเกมชั้นดีที่รอให้มันเข้าไปท้าทาย ต่อมามันก็เป็นเป้าหมายไปที่คู่ปรับของแก๊งโคลัมเบีย นั่นคือแก๊งวูดูจาเมกาของคิงวิลลี่ และการเผชิญหน้าระหว่าง Predator กับคิงวิลลี่นี่แหละ คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของเกียรติยศระหว่างนักล่า คิงวิลลี่รู้ตัวว่าหนีไม่รอด แต่แทนที่จะวิ่งหนีอย่างขี้ขลาด เขากลับเลือกจะยืนหยัดต่อสู้ด้วยดาบอย่างสมศักดิ์ศรี Predator จึงให้เกียรติเขา ดูจากที่เราเห็นนะ เพราะฉากมันตัดออก มันก็น่าสู้แบบตัวต่อตัวแหละ มันคือการยอมรับว่า เออ เจ้าคือคู่ต่อสู้ที่คู่ควร ก่อนที่มันเนี่ยจะรับ trophy ที่น่าภาคภูมิใจชิ้นนี้ไปนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไป Predator ก็เริ่มรู้ตัวว่ามีนักล่ากลุ่มหนึ่งที่กำลังตามล่า นั่นคือทีมของปีเตอร์คีสที่มาพร้อมกับอาวุธพิเศษ แล้วก็ไมค์เฮอริแกนด้วยที่ดื้อด้านแล้วก็กัดไม่ปล่อย ส่วนนี้ก็คือ Predator มันจับตาดูเขาตลอดด้วยแหละ โดยเฉพาะฮาริแกนเนี่ย ยิ่งเขาตามล่ามันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพิสูจน์ตัวเองในสายตาของ Predator ว่าเขาเนี่ยคือสุดยอดนักล่าที่แท้จริงของเมืองนี้ เขาไม่ใช่แค่ตำรวจธรรมดา แต่เป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดเท่าที่มันเคยเจอ และนี่คือเหตุผลในท้ายที่สุดนะครับว่าการล่าครั้งนี้เนี่ย มันได้กลายเป็นเหมือนการดวลตัวต่อตัวระหว่างฮาริแกนกับ City Hunter นั่นเอง และแน่นอนสำหรับนักล่าส่วนใหญ่ การล่าจะจบลงเมื่อเหยื่อนั้นสิ้นลมหายใจ แต่สำหรับ Predator ความตายของเหยื่อเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพฤติกรรมที่สำคัญที่สุด นั่นคือการเก็บเกี่ยวและดูแลรักษาและดูแลรักษา trophy trophy ที่นี้คือกะโหลกศีรษะและกระดูกสันหลัง มันไม่ใช่แค่ของที่ระลึก แต่มันคือเครื่องยืนยันชัยชนะ คือเหรียญเกียรติยศที่บอกเล่าเรื่องราวความสามารถของนักล่าตนนั้นๆ และใน Predator ภาค สอง เราก็เรียนฉากสั้นๆ แต่ทรงพลังมากฉากหนึ่งนะครับ นั่นคือฉากที่ City Hunter เนี่ยกำลังขัดกะโหลกของตัว King Willie แล้วก็เห็นว่ามันเนี่ยทำอย่างตั้งใจและประณีตบรรจงมากตอนทำความสะอาดเนาะ นี่คือการแสดงความเคารพต่อ trophy ชิ้นนั้น มันบ่งบอกว่าการล่าเหยื่อมาได้เนี่ยมันมีความหมายกับมัน กะโหลกทุกชิ้นบนกำแพงนั้นไม่ใช่แค่ซากศพ แต่คือบันทึกประวัติศาสตร์แห่งชัยชนะของมัน นอกจากการดูแล trophy แล้ว อีกหนึ่งพฤติกรรมที่แสดงถึงจิตวิญญาณของนักล่า นั่นคือการเยียวยาตัวเองนะครับ เมื่อมันบาดเจ็บ มันก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆเนาะ มันจะพยายามรักษาตัวเองให้ถึงขีดสุด ฉากที่มันใช้เครื่องมือแพทย์ของตัวเองปฐมพยาบาลแผลฉกรรจ์ แสดงให้เห็นถึงความทรหดอดทน แถมรักษาทีนี่คือมันก็ลองจักตลอดเวลาด้วยเนาะ มันคือจิตวิญญาณของนักสู้ที่ไม่ยอมตายง่ายๆ และจะสู้จนกว่าจะหมดลมหายใจจริงๆ พฤติกรรมเหล่านี้นี่แหละ คือสิ่งที่ยกระดับ Predator ขึ้นมาจากแค่สัตว์ประหลาดต่างดาว ให้กลายเป็นนักล่าผู้มีวัฒนธรรม มันไม่ได้แค่ฆ่าเพื่อความสนุกสะใจก็อาจจะสนุกแหละ แต่มันล่าเพื่อเกียรติยศ และดูแลเกียรติยศนั้นเป็นอย่างดี แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากนักล่าผู้ยิ่งใหญ่กลับกลายเป็นผู้ถูกล่าซะเอง เกียรติยศพวกมันนั้นจะถูกทดสอบถึงขีดสุดได้ยังไง ซึ่งนั่นคือกฎข้อสุดท้ายและสำคัญที่สุด ตลอดทั้งเรื่องเราจะเห็น City Hunter เนี่ยเป็นฝ่ายไล่ล่ามาโดยตลอด แต่ในท้ายที่สุด วงล้อแห่งโชคชะตานั้นก็พลิกผันนะครับ แฮร์ริแกนไม่เพียงแต่รอดชีวิต แต่เขายังสามารถเอาชนะ และสังหารนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ตนนี้ได้สำเร็จ และในวินาทีแห่งชัยชนะนั่นเอง ความสิ้นหวังครั้งใหม่ก็คืบคลานเข้ามา นั่นคือเงาของ Predator คนอื่นๆ ปรากฏขึ้นมาจากความมืด พวกมันล้อมแฮร์ริแกนเอาไว้ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันก็จะจบลงด้วยความตายของเขา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามนะครับ Predator ตนอื่นๆเนี่ยไม่ได้รุมทำลายเขา ไม่ได้รุมทำลายเขา พวกมันไม่ได้คิดจะล้างแค้นให้กับพรรคพวก พวกมันแค่ยืนนิ่ง แล้วก็เดินไปรับศพแล้วก็ไปแค่นั้นเลยนะครับ การที่พวกมันเนี่ยมาเก็บศพเพื่อนกลับไป มันไม่ใช่แค่การไม่ทิ้งพวกพ้อง แต่มันคือการยอมรับความพ่ายแพ้โดยดุษฎี ประมาณว่าสหายของเราเนี่ยพ่ายแพ้ในการดวลที่ยุติธรรม และแล้วช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์แฟรนไชส์ก็ได้เกิดขึ้น ผู้นำของกลุ่มที่ดูอาวุโสที่สุดเกรแบ็กได้มอบรางวัลให้กับฮาริเกน มันไม่ใช่เทคโนโลยีต่างดาว แต่เป็นปืนพกโบราณที่สลักปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เอาไว้ นี่คืออะไร ก็คือ trophy นี่แหละ แต่มันไม่ใช่ trophy ที่ Predator ได้มาจากการล่า แต่มันคือ trophy ที่พวกมันมอบให้กับผู้ที่สามารถล่าพวกมันได้สำเร็จ การกระทำนี้คือการแสดงความเคารพขั้นสูงสุด มันคือการบอกว่า โอเค ฉันจะพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นนักล่าที่เหนือกว่าพวกเรา เจ้าคือผู้ชนะแท้จริงของเกมการล่านี้ และนี่คือเครื่องหมายแห่งเกียรติยศของเจ้า กฎข้อสุดท้ายนี้จึงเป็นบทสรุปของ Code of Honor ทั้งหมด พวกมันล่าผู้ที่แข็งแกร่ง แต่เมื่อมีผู้ที่แข็งแกร่งกว่าปรากฏตัว พวกมันก็พร้อมจะยอมรับและให้เกียรติ ซึ่งนี่คือจิตวิญญาณของนักกีฬา ไม่ใช่แค่ฆาตกร ปืนกระบอกนั้นไม่ใช่แค่ของรางวัล แต่มันคือหลักฐานที่บอกเล่าเรื่องราวมานานหลายศตวรรษว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มนุษย์เนี่ยสามารถเอาชนะ Predator ได้ และเกียรติยศของผู้ชนะ ก็จะถูกจดจำและส่งต่อ แน่นอนว่าต่อมาในภาค Killers of Killers เนี่ย ก็อาจจะได้คอนหน่อยเนาะว่าสุดท้ายไมค์ก็ไม่รอดนะครับ โดนจับมาอยู่ดี แต่อาจจะเป็นคนละพวกก็ได้ แต่นั่นคือกฎและเกียรติยศทั้งหมดของนักล่า ที่ซ่อนอยู่ในทุกการกระทำของ City Hunter ใน Predator สอง จากกฎข้อแรกไม่ล่าผู้ที่ไร้อาวุธและไม่เป็นภัย กฎข้อที่สองเราเป็นผู้อ่อนแอและผู้ให้กำเนิด สาม เลือกเป็นเฉพาะคู่ต่อสู้ที่คู่ควร พร้อมด้วยพฤติกรรมที่ให้เกียรติแต่ trophy และปิดท้ายด้วยเกียรติยศสูงสุด การยอมรับและมอบรางวัลให้กับผู้ที่แข็งแกร่งกว่า เพราะมันเดินทางข้ามดวงดาวไม่ใช่เพื่อยึดครอง ไม่ใช่เพื่อทำลายล้าง แต่เพื่อค้นหาความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อทดสอบขีดจำกัดของตัวเองกับสุดยอดนักล่าของแต่ละสายพันธุ์ โดยมีกฎและเกียรติยศเป็นกติกาที่ต้องยึดถืออย่างเคร่งครัด และ Code of Honor นี่เอง คือสิ่งที่ทำให้ Predator เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวร้ายในหนังไซไฟธรรมดาธรรมดา แต่มันได้กลายเป็นหนึ่งไอคอนที่เท่ที่สุด น่าเกรงขามที่สุด และน่าจดจำที่สุด และน่าจดจำที่สุดในโลกภาพยนตร์มาจนถึงทุกวันนี้